ดอกแรกแหกหมานค่ะพี่น้องเห็ดดิน วันนี้นะคะ วันที่ 22 ตุลาค่ะพี่น้องเอ้ยคือยังมีเห็ด วัตถุประสงค์มื้อนี้ยายตุ้มมาหาแว่นตา แว่นตาเหี้ยมาหาเห็ด ประมาณเดือนก่อนนะคะ วันนี้เสาร์ที่ 22 ก็เลยสิมาหาแว่นตา ทำไมยังมีเห็ด มีเห็ดให้เก็บ มาเก็บเห็ดด้วยกันพี่น้องสิได้จักดอกมาเบิ่งเนาะ ดอกงามงาม เห็ดดินพี่น้อง เห็ดดินดอกงามงามพี่น้อง ปาด คือออกหล่าออกอย่างแท้นี่ ดอกงามงาม เท่าละดอกนี่ งามขนาด อันนี้ไม่ได้ ได้ดอกหนึ่ง สวัสดีค่ะพี่น้อง 22 ตุลา 2565 ค่ะ คิดว่าจะไม่มีเห็ดแล้ว วันนี้คือมาตามหาแว่นตาที่ทำหายนะคะ ขอบสีส้มมาหาเห็ดเดือนก่อน 18 ตุลาคิดว่าจะเป็นคลิปสุดท้ายในการหาเห็ดที่นานะคะ เพราะว่า ขี้ดินมันแห้งแห้งฝนกับตกค่ะพี่น้อง ก็เลยไปนา ไปนาก็ ไปได้เห็ดหนึ่งกระตากับอีกหนึ่งคุนะคะ ก็คิดว่าจะหมดแล้วเห็ดนะคะ ในวันนั้น วันนี้มาหาแว่นตาก็ยังเจอเห็ดอยู่ ก็ดีนะคะ โชคดีค่ะ อาจจะเจอแว่นนะคะ วันนี้มาช่วยเอาใจช่วยยายตุ้มนะคะ ให้ยายตุ้มหาแว่นตาเจอนะคะ วันนี้ได้เห็ดด้วยก็โชคดีค่ะ หาไปเลาะๆไปค่ะ เก็บเห็ดไปด้วย ถ้าเจอแว่นก็สาธุ ท่านเทวดาช่วยลูกด้วย ขอให้ลูกหาแว่นเจอ อันนี้ไปตัดมาใหม่นะคะ อันนี้ อันเก่าขอบสีส้มค่ะ ไปค่ะ ไปกับยายตุ้ม ไปตามหาแว่นตาช่วยยายตุ้มค่ะ สามดอกค่ะตรงนี้ แต่กิ่งเดียวนี้ยังอยู่ค่ะพี่น้อง <laughs> ตรงนี้จะเป็นบริเวณที่เจอ เห็ดผึ้งนกยูงเยอะนะคะ เดือนก่อน ตามหาแว่นตา ที่เดิมค่ะ ขอนเดิมดอกไม้สีส้มก็ยังอยู่ ยังส้มเหมือนเดิม พี่น้องเอ้ย ไปหาแว่นบ่เห็น จำได้อยู่ที่ที่มันหาย พอไปดูในคลิปเก่าๆก็จำได้ว่าตรงไหนที่แว่นยังอยู่และตรงไหนแว่นหายไป ขอบสีส้มมันก็เด่นชัดอยู่นะคะพี่น้อง แต่ก็หาไม่เจอก็ไม่เป็นไรค่ะ ได้เห็ดมาหนึ่งแกงค่ะ ได้อยู่ดอกเห็ดพี่น้อง หม้อแกงหนึ่ง เห็ดดินค่ะ ได้เห็ดหนึ่งหม้อแกงค่ะพี่น้อง ก็คงจะปิดคลิปแค่นี้คงจะเป็นคลิปสุดท้ายในการหาเห็ดแล้วนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเห็ดไม่มีแล้วล่ะ 22 ตุลา 2565 แล้วค่ะ ได้หนึ่งแกง แกงกินเที่ยงค่ะพี่น้อง ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปยายตุ้มหาเห็ด อาจจะมีคลิปอื่นๆมาให้เบิ่ง อาจจะมีตึกปลาหาหอยแบบนี้นะคะเนาะ ติดตามชมเด้อจ้ะเด้อ อยู่ดีมีแฮงสุขคนค่ะ สวัสดีค่ะ